<chuckles> อ่ะเดี๋ยวรอคุณครูนะคะ ขึ้นมาให้กำลังใจด้วยเนาะ พอดีพี่มดว่างนะคะ ตอนนี้แชร์ลิงก์ไปเรียบร้อย เมื่อกี้ลืมตั้งค่า จริงๆนะพี่ๆ ก็คือแบบว่า นี่แหละนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยเพิ่มนะคะ ช่วยเพิ่มชั่วโมงไปได้ด้วยเนาะ กดไฮไลท์นะคะ จะได้มีคลิปวิดีโอสั้นนะคะ ในระหว่างที่ตัดเป็นไฮไลท์ไลฟ์สดมาเป็น อาจจะเป็นช่วงที่คนชมเยอะที่สุด คอมเมนต์เยอะที่สุดอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะตัดเป็นช็อตเล็กๆออกมาให้เรานะคะ ตั้ง5นาทีเลยทีเดียวเนาะ ซึ่งนะคะบอกเลย อ่ะ มาแล้ว มาแล้วจ้า <chuckles> สวัสดีค่ะพี่มด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้
มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ไปลืมตั้งค่านะ แบบว่าก็ล้างจานเสร็จก็มากระโดดขึ้นไลฟ์แบบไม่ได้กดตั้งค่า
หัวฟูทำงานทำไม่ติดอันนี้ยังไม่ได้ไปติดเลยเนี่ยสี่ห้าอันเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยน่ารักจังเลย เป็นรูปรถด้วย
อืมติ้งงานมันก็จิ๊กก็จอกละเอียดไงอยู่กับเด็กผู้การขาเอามันก่อนเร็วมาพักก่อนเร็ว